เรามาดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาครอบครองในเขตที่ปฏิรูปที่ดินค่ะสปก.ชัยภูมิค่ะขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาครอบครองในเขตปฏิรูปที่ดินที่ไม่ยินยอมเข้ากระบวนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและมอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรค่ะ ที่บริเวณโรงเรียนเทพสถิตวิทยาอำเภอเทพสถิตนายบัลลังก์ไวยศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานเปิดโครงการจัดงานขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาครอบครองในเขตปฏิรูปที่ดินซึ่งสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.จัดขึ้นนะคะโดยร่วมกันปักหมุดดำเนินการคลิกออฟพร้อมกับพร้อมกันเลยค่ะทั่วประเทศนะคะยี่สิบเอ็ดขออภัยค่ะพร้อมกันทั้งหมดยี่สิบหกจังหวัดทั่วประเทศค่ะโครงการจัดงานขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาครอบครองในเขตปฏิรูปที่ดินที่ไม่ยินยอมเข้ากระบวนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและมอบโฉนดเพื่อการเกษตรนะคะตามนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการไร้ที่ดินทำกินให้กับราษฎรกลุ่มเปราะบางด้านที่ดินมุ่งเน้นให้ประชาชนค่ะมีที่ดินทำกินอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิในที่ดินค่ะ
ค่ะสำหรับจังหวัดชัยภูมิวันนี้ก็เป็นการปักหมุดเขตสปก.แปลงใหญ่สองแปลงที่อำเภอเทพสถิตค่ะแปลงแรกที่พื้นที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ไร่แปลงที่สองเนื้อที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ไร่ค่ะซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่เป็นลักษณะผืนใหญ่ห้าร้อยไร่ค่ะโดยมิชอบด้วยกฎหมายแล้วก็นำที่ดินที่ได้จากการยึดคืนเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะหน่วยงานหรือว่าประชาชนที่ครอบครองในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยให้ไปยื่นขอใช้ประโยชน์ให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางราชการวัดโรงเรียนอนามัยเทศบาลอบต.เป็นการตรวจสอบการครอบครองจริงค่ะหากพบว่าเป็นพื้นที่ว่างแล้วก็ยังไม่มีผู้ครอบครองหรือว่าครอบครองผิดกฎหมายสปก.ก็จะนำมาจัดสรรให้ประชาชนเป็นที่ทำกินต่อไปค่ะในโอกาสนี้นะคะนายบัลลังก์ไวยศิริค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็เป็นประธานมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวนห้าสิบรายค่ะหกสิบสองแปลงเนื้อที่เก้าร้อยสี่สิบแปดไร่หกสิบแปดตารางวาอีกด้วยค่ะ